แกะกล่องซ่อมงานนะครับลำโพง Bose นะครับ นี่ลูกค้าส่งมานะครับ SoundLink mini หนึ่งนะครับ ด้านนี้นะครับ นี่คือแบตครับ แล้วก็ส่งที่ชาร์จมาด้วยครับ ไม่ใช่ที่ชาร์จ ของ Bose โดยตรงนะครับ เป็นอะแดปเตอร์ สิบสอง โวลต์นะครับ เอามาดูนะครับว่าปัญหาของลูกค้านะครับ ที่รับแจ้งคือ ชาร์จไม่เข้าเปิดไม่ติดนะครับ ติดไหม นี่ครับ ไม่ติดเลยนะครับ ดูเรื่องของอะแดปเตอร์นิดนึงนะครับ ใครที่มี ลำโพง Bose อยู่นะครับและอยากจะส่งซ่อมกับช่างเอกก็เข้าไปที่คอมเมนต์ของช่างเอกนะครับ ปักหมุดช่องทางการติดต่อไว้ให้ที่คอมเมนต์นะครับ ทาง YouTube ช่องของเอกสารพัดจุดๆนะครับ อีกช่องหนึ่งก็เป็นช่องเอกสวิตนะครับ ทางเพจ Facebook ก็เป็นงานซ่อมอิเล็กทรอนิกส์เครื่องใช้ไฟฟ้าและ DIY นะครับ ปักหมุดช่องทางการติดต่อไปให้ที่คอมเมนต์นะครับ เข้าไปดูได้นะครับ เพราะว่ามี บางท่านสอบถามเข้ามานะครับว่า ส่งซ่อมยังไงนะครับ อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะครับ ไฟมานะครับ ที่อะแดปเตอร์นะครับ ลองเสียบดูครับ <coughs> เนี่ย ไม่มีตอบสนองอะไรเลยนะครับ กด ไม่มีอะไรขึ้นเลยนะครับ แต่ที่ได้รับแจ้งก็คือ ลูกค้าบอกว่าชาร์จแล้วขึ้นสีแดงนะเดี๋ยวผมรอนิดนึงนะ แต่เบื้องต้นคือไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็มีไฟขึ้น สามดวงเมื่อกี้นะครับ กรณีที่ไฟขึ้นสามดวงน่าจะเกิดจากการลัดวงจรครับ ปกติมันจะไม่ขึ้นสามดวงนะ ไม่ขึ้น ตำแหน่งใครขึ้นตำแหน่งมันครับ มาดูนะครับ ก็เช็คในเรื่องของ แบตเตอรี่นิดนึงนะครับ ช่วงนี้ก็ไปทำงานนอกสถานที่มานะครับ ก็เลย ไม่มีเวลานะครับต้องมาซ่อมตอนคืนให้นะครับ สองนี้ครับก็จะเป็นลักษณะนี้เพราะว่าเขาเป็น Bose หนึ่งนี้เขาจะเป็นแบบว่า ทิ่มเข้าไปนะครับเราก็ทิ่มเข้าไปนะครับ จะมีบวกมีลบอยู่นะครับ เพื่อที่จะเช็คว่าแบตมันยังโอเคอยู่หรือเปล่านะครับ ถ้าแบตมันโอเคมันก็จะ มีไฟออกมานะครับ ตอนนี้มันก็คือ เจ็ดจุดสี่ โวลต์นะครับเราวัดดูอย่างนี้นะครับ บวกลบ ก็เหมือนเดิมนะครับ เราวัดไปนะครับ บวกลบ เนี่ยครับ จะสังเกตว่าไม่มีไฟอะไรขึ้นมาเลยนะครับ ถ้าเกิดชุด บี เอม เอส มันตัดการทำงานอย่างน้อยๆก็จะมี จะต้องมีไฟขึ้นสัก ศูนย์จุด หรือว่ามันจะมีเรื่องของแรงดันไฟ อย่างน้อยๆก็เป็นไฟฟ้าสถิตขึ้นมานะครับ พอแบตมันจะไม่เป็นไปไม่ได้ครับ ที่แบตมัน ถึงไม่ดียังไงมันก็จะมี มีค่าความต้านทานขึ้นมานะครับ แต่ตอนนี้ไม่มีเลยนะครับก็เกิดจากบอร์ดลัดวงจรแน่นอนครับ มาดู แบตเตอรี่ก็ต้องเปลี่ยนอยู่แล้วนะครับท่านในของก็ดูไว้นะครับเพราะว่าช่างเอกซ่อมหมดนะครับช่างเอกแกะมานะครับ เปิดไฟนิดนึงครับ เพราะว่ามัน สายลำโพงนี่ยอดฮิตเลยนะอาการนี้ยอดฮิตจริงๆนะสำหรับ Bose นะฮะ เห็นไหม โอ้ เดี๋ยวช่างเอกจะแกะฝาหน้าออกมานะครับวิธีแกะฝาหน้าก็ ใช้คัตเตอร์ก็ได้ครับแต่ต้องระวังนะครับอย่าให้มันไปโดนซีล ไม่งั้นมันจะเป็นรอยนะหรือไม่ก็ใช้ สำหรับช่างเอกก็จะมี นะครับ เหล็กบางๆนะครับเอาไว้ทิ่มเข้าไปตรงจุดนี้แล้วก็งัดขึ้นมานะครับ เนี่ยก็เปิดฝามาแบบนี้นะมันก็ไขน็อตออกนะครับสี่ตัวนะครับ การแกะรื้อก็แล้วแต่เพื่อนๆจะถนัดนะครับบางท่านก็มาแกะด้านหลังแกะด้านหลังก็ได้นะครับ จะแกะด้านหน้าก็ได้ครับเพราะว่ามันก็แกะแกะเป็นฝาออกมาเหมือนเดิมอยู่แล้วแล้วแต่ชอบครับบางคนแบบว่าไม่อยากจะ ถอดลำโพงมันช่างเอกก็ไปแกะด้านหลังครับมันก็จะมองเห็นเหมือนกันครับถอดฝาไปด้านหลังก็เหมือนกันครับนี่ครับ กรณีที่สาเหตุมันเสียนะครับนี่ครับ เห็นไหม โอ้โหนะนี่ครับ สายมันเป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับ เรามาดู นี่ครับเพื่อนครับ เห็นไหมมัน เหนียวนะครับเป็นเหนียวเหนียวนะครับมันก็พาดไปลงกับพวกชุด ไอ ซี ต่างๆเนี่ยทำให้มันเกิดการลัดวงจรครับ นี่ครับก็เป็นลักษณะนี้นะครับ ที่แน่ช่างเอกมองเห็นก็จะเป็นตรงจุดนี้นะครับ ลัดวงจรตรงสายแพร ปึ๊บนะเดี๋ยวสแกนให้ดูนะครับ นี่ครับเห็นไหมเกิดรอยไหม้ตรงสายแพรตรงจุดนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเอาลองชี้ก่อน นี่ครับเกิดรอยช็อตตรงนี้นะครับนี่ครับ ช็อต เป็นตรงเขียวตรงนี้ ช็อต สายแพรช็อตนะครับต้องเปลี่ยนสายแพรใหม่ด้วยนะครับตัวนี้นะครับนี่ครับ ช็อต อย่างนี้คือมองด้วยสายตาเปล่านะครับยังไม่ได้ ต่อไปอันในในเรื่องของบอร์ดชุดเสียงนะสังเกตว่าตัวนี้นะครับ นะครับ เรามีการลัดวงจร ก็ซ่อมไม่ซ่อมยังไงก็ต้องทำความสะอาดนะถึงจะไล่วัด เรื่องของวงจรได้นะครับ แบบนี้นะเพื่อนครับ เดี๋ยวช่างเอกจะเอาไปทำความสะอาดนะครับ เรื่องของสายต่างๆนะครับ ช่างเอกก็ทำความสะอาดทุกอย่างเรียบร้อยนะครับ เรื่องของบอร์ดนะครับจะสังเกตว่า ใหม่เลยนะครับ แต่ยังไม่ได้เปลี่ยนสายแพรนะครับยังไม่ได้เปลี่ยนสายแพรนะครับแต่ก็ทำความสะอาดไปแล้วนะครับ นะครับ เห็นไหมครับ ตรงจุดนี้นะครับ เดี๋ยวต้องเปลี่ยนนะครับลาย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  เนี่ยตัวนี้กัดก่อนมากเลยนะครับ R ตัวนี้นะครับเดี๋ยวต้องเปลี่ยนใหม่นะครับ เนี่ยมาวัดเรื่องของที่ช่างเอกบอกว่ามัน ตรงนี้นะครับ เรื่องของขดตัวลำโพงนะมันจะมาขดอยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนมากก็จะ C มันจะช็อตครับ เดี๋ยวเรามาวัด C กันนิดนึงนะครับ ตรงนี้นะ ปัญหาหลักเลยนะของลำโพง Bose นะครับ ถ้าเกิดวัดแล้วดังเงี้ยคือช็อตนะครับ ถ้าเกิดวัดแล้วมัน ขึ้นค่า นะครับ อันนี้ฮะช็อตเลยนะเนี่ย นะครับ เนี่ย C มันจะถึงกันหมดนะครับ จะสังเกตว่าทุกตัวที่ช่างเอกว่าเนี่ยมันคร่อมกันหมดเลยนะครับ เห็นไหมครับ แต่ทีนี้เราไม่รู้หรอกครับว่าตัวไหนนะครับเพื่อนครับ เห็นไหมครับ เนี่ยวัดทุกตัวเลยนะช่างเอกวัดทุกตัวเลยครับว่ามัน C มันไปถึงกันนะแถวนี้ไม่ไม่ไม่ถึงคนอื่นเขานะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ งานเข้าเลยนะครับ เดี๋ยวต้องแกะฝาหลังแล้วก็เอา เจ้าตัวเบาะตัวนี้ออกมานะครับ ตอนนี้ช่างเอกก็แกะฝานะครับ ด้านหลังมาเรียบร้อยนะครับ เราจะถอด ทั้งหมดเลยก็ได้นะครับ จะสังเกตว่าตัวนี้ก็คอม C อยู่นะครับทางช่างเอกเดี๋ยวค่อยทำความสะอาดนะครับ ในช่างเอกจะแง้มเอาเฉพาะบอร์ดตัวนี้ออกมาก่อนครับ จะเจอบอร์ดตัวเจ้าปัญหานะครับ ตรงจุดนี้นะครับ ออกมาแล้วนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ชุด สายลำโพงนะมันมาขดอยู่ตรงนี้นะครับนะครับ พอเกิดการช็อตเราเราไม่รู้ว่าช็อตตรงไหนนะครับ เพราะว่าลาย ลายลายปริ้นของเขาอ่ะเนี่ย C คู่คู่นี้นะครับ คู่นี้คู่นี้แล้วก็ตัวนี้นะครับ มาตอนนี้มันถึงกันหมดนะครับ ซึ่งไม่รู้ว่าตัวไหนเสียนะครับตัวนี้ ต้องสุ่มมาออกตัวหนึ่งนะครับ นี่ครับเป็นสังเกตนะครับ ได้ยินเสียงนะครับ นี่ครับช็อต ถึงกันอยู่นะครับ ตอนนี้ครับ นี่ครับ แล้วก็ตัวเดี่ยวตัวนี้นะครับ ตัวเล็กด้วยครับลืมไป นะครับ เขาถึงกันหมดเลยนะครับ เราต้องสุ่มมาออกตัวใดตัวหนึ่งนะครับนะครับ นะครับต้องใช้หัวแรงนะครับ เนี่ยโดนกัดก่อนนะครับ อืม อย่างในที่นี้ช่างเอกก็จะ สุ่มเอาตัวนี้ออกนะครับ ตัวใหญ่นะครับเพราะโดยส่วนมากนะครับสองตัวนี้จะมักเสียนะครับ เดี๋ยวช่างเอกจะสุ่มเอาตัว C ตัวใหญ่นะครับออกนะครับ กรณีที่เราอยากจะรู้ว่า สมมติว่าเราไม่เอาออกนะครับ เราอยากจะรู้ว่าตัวไหนเสียนะครับ มันต้องเดินระบบเหมือนกันครับ เดินระบบแล้วก็ มาวัดค่าเอาเครื่องมาวัดความร้อนหรือไม่ก็เอามือสัมผัสนะครับ มันจะเกิดความร้อนครับเพื่อนครับ แต่ในทีนี้มันจะช้ากันเพื่อนครับเราก็สุ่ม ออกตัวหนึ่งแล้วเราก็วัดค่าครับ ตัวไหนไม่ได้เราก็ใส่กลับคืนนะเพื่อนครับ ก็เป็นลักษณะนี้กันเพื่อนครับ ออกไปเลยครับตัวไหนออกก่อนก็ตัวนั้นนะครับ ให้ความร้อนเข้าไปมาอย่างเงี้ยครับเพื่อนครับแล้วก็ค่อยเขี่ยวนะครับ อาจจะใช้เวลานะเพื่อนครับ อ่ะช่างเอกจะตัดไปนะครับเดี๋ยวค่อยมาวัดกันครับ ตอนนี้ช่างเอกก็ลองเชื่อมดูนะครับ ตอนนี้ก็เอาไปไหนแล้วล่ะ เชื่อมตัวนี้เข้าไปนะครับนะครับ มองเห็นหรือเปล่าไม่รู้นะครับนี่ครับมันจะเป็น ตัว Bose ขึ้นมานะตอนนี้ช่างเอกซ่อมตอนคืนครับ มันจะมืดหน่อยนะครับ นะครับ อ่ะแล้วแล้ว ตอนนี้ active แล้วนะครับ ก็ ตัดไปนะครับ มาดู ฟังเพลงนิดนึงครับว่า มาแล้วหรือยังนะครับ ตอนนี้เรายังไม่ได้เปลี่ยนสีนะ แต่มันก็คือเครื่องก็คือใช้งานปกติแล้วครับ แต่ก็อย่างที่ช่างเอกบอกครับว่า สีตัวที่เหลือๆเขาก็จะทำงานหนักนิดนึงนะครับ อ่ะในช่วงนี้ก็จะ เปิดนะครับนี่ครับก็ใช้งานปกติแล้วนะครับเห็นไหม เชื่อมทุกอย่างโอเคแล้วครับก็ถือว่าสมบูรณ์แล้วนะเพื่อนครับ เบสอาจจะไม่ออกแน่นะเพราะว่าเรายังไม่ได้ประกอบอะไรนะครับ นี่ครับ เนี่ยควบคุมได้หมดแล้วนะครับ แนวทางในการซ่อมนะครับ ก็เป็นว่าตัวนี้ไม่ต้องเปลี่ยนสายแพรด้วยนะครับ ก็ถือว่าอิสระแล้วแต่ว่าจะไปยุ่งกับเขานะครับเพราะสายแพรตอนนี้มันมันขึ้นคราบที่เกลือนะครับ ถ้าเกิดเราไป พูดง่ายๆพอแค่ไปถอดออกนะครับมันก็จะ ลายปริ้นก็จะเสียไปเลยตอนนี้เขาเชื่อมถึงกันได้ก็ถึงไปนะครับ เนี่ยก็เสร็จทุกอย่างนะครับสำหรับแนวทางในการซ่อม ลำโพง Bose นะครับที่เหลือก็จะเป็นการ ประกอบแล้วก็ใส่ค่า C ตัวนั้นเข้าไปนะครับ C น่าจะอยู่ที่ประมาณห้าร้อย ห้าศูนย์สองนะครับประมาณห้าร้อยกว่านะครับวัดค่าของเขานะครับไม่ต้องมันดูเบอร์ไม่ได้นะเพื่อนๆนะครับ หรือไม่เพื่อนๆมีบอร์ด ที่มีค่า C อยู่แล้วนะครับเราเอามิเตอร์ไปวัดนะก็ประมาณห้า ห้าศูนย์สองนะครับขึ้นไปนะครับก็ใช้ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ